ไฮไลท์หวยซองเด่นสุดในงวดที่แล้ว ได้แก่หวยซองปักหลักสิบล่าง ในงวดที่ผ่านมาให้เลขเด่นล่างเป็นเลข 0 3 4 และ 6 ผลรางวัลออก 06 เข้าเลขเด่นล่างที่เลข 0 และเลข 6 เรามาตามดูกันต่อในงวดนี้ ว่าหวยซองปักหลักสิบล่างจะให้เลขเด่นอะไรในงวดนี้ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้ว2นิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพแรกจะเป็นหวยซองอิทธิ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 5 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสุดยอดล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 2 4 6 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 4 6 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มสุพรรณ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 5 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 5 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองแม่นแม่นแม่น ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 169 และ 0 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 169 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพ่อไม้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 04 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 04 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยแม่ฝัน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 1 และ 4 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 4 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองปักหลักสิบล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 2 4 6 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 4 6 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มกำเบอร์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 04 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 04 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสังเวียนล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 3 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 3 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมงคลใต้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 386 และ 4 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 386 และเลข 4 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองฟันธงล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 1 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมหาเทพ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 50 และ 2 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 50 และเลข 2 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพลังแห่งดิน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 35 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 35 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหน่วยล่าง4ทิศ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 1 2 4 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 1 2 4 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองแจ็คพอตแตก ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 2 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเพชรพันล้าน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 62 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 62 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหน่วยล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมหาลาภ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 2 และ 3 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 และเลข 3 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองโชคเงินล้าน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 6 และ 0 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 6 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดวงดาว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 14 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 14 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองต้องเห็นล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 03 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 03 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นจริง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 257 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 257 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดวงมหาทักษา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 49 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 49 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเคลียร์ล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 147 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 147 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองรวยฟ้าฟาด ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 0 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 0 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองญาณทิพย์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 024 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 024 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองนำโชค ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองจะหนุ่ม ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 61 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 61 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหยกทิพย์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 125 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 125 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองป้าแก่ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 26 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 26 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเต็งล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพิสูจน์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองมาริต้า ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 46 และ 0 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 46 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองทองไหลมา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 8 และ 1 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 8 และเลข 1 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์สนามศึก ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 5 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 5 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขมงคล ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 6 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 6 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซอง4อาจารย์ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 321 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 321 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองประสาททอง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองนัดแล้วต้องมา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 96 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 96 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองคนสมองเพชร ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 032 และ 5 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 032 และเลข 5 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองม้าสีหมอก ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 5 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 5 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองลิขิต ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 2 และ 9 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 2 และเลข 9 จะมาให้เห็นใน 2 ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเซียน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 5 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 5 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน 2 ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเจ้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 257 และ 8 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 257 และเลข 8 จะมาให้เห็นใน 2 ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดาวรัศมี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 6 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 6 จะมาให้เห็นใน 2 ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขเด่นหลักหน่วย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 3 และ 4 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 3 และเลข 4 จะมาให้เห็นใน 2 ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์นิว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 418 และ 0 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 418 และเลข 0 จะมาให้เห็นใน 2 ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์กวย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 5 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 5 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน 2 ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขดีๆดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 4 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์พรเทพ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 05 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 05 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขท้าย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 19 และ 7 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 19 และเลข 7 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่น 10 หน่วยล่าง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นล่าง เป็นเลข 480 และ 3 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 480 และเลข 3 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ทีนี้ทางแอดมินจะสรุปเลขเด่นสุด2ตัวล่างงวดนี้ โดยจะแบ่งออกเป็น4แนวทางดังนี้ แนวทางที่ 1 จะใช้หวยซองหนุ่มสุพรรณซองม้าสีหมอกและซองมาริต้า นำเลขมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข 3 เลข 6 และเลข 9 ผลรางวัลออก 06 ผ่านเข้าเลขเด่นล่างที่เลข 6 สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข 4 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม แนวทางที่ 2 จะใช้หวยซองปักหลักสิบล่างและซองอาจารย์นิว นำเลขจาก2ซองจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้ง2ซองจะชนกันที่ เลข 0 และเลข 4 ผลรางวัลออก 06 ผ่านเข้าเลขเด่นล่างที่เลข 0 สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทั้งสองซองจะชนกันที่ เลข 4 เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข 4 จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม แนวทางที่ 3 จะใช้หวยซองสุดยอดล่างซองเจ้ฮวยและซองป้าแก่ นำเลขทั้ง3ซองมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข1เลข3เลข4และเลข0ผลรางวัลออก06ผ่านเข้าเลขเด่นล่างที่เลข0สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข2เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข2จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม แนวทางที่4จะใช้หวยซองเคลียร์ล่างซองต้องเห็นล่างและซองดวงมหาทักษา นำเลขทั้ง3ซองมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข9ผลรางวัลออก06งวดนี้หลุดไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทั้ง3ซองจะชนกันที่ เลข4และเลข6เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข4และ6จะมาให้เห็นใน2ตัวล่างงวดนี้ไหม ทีนี้ทางแอดจะสรุปชุดเด่น2ตัวล่างจากคลิปวิดีโอนี้ โดยใช้เลขเด่นจากทั้ง4แนวทางมาจับเป็นชุดเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ แนวทางที่1ได้เลขเด่นล่างเป็นเลข4แนวทางที่2ได้เลขเด่นล่างเป็นเลข4แนวทางที่3ได้เลขเด่นล่างเป็นเลข2แนวทางที่4ได้เลขเด่นล่างเป็นเลข4และเลข6สรุปในงวดนี้เราจะได้เลข2เลข4และเลข6เป็นเลขเด่นสุดในงวดนี้ ทีนี้ทางแอดมินจะนำเลข2 4และ6นำเลขมาจับเป็นชุดเด่น2ตัวล่างจะได้ทั้งหมด3ชุดเป็นเลข2 4 2 6 4 6เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าชุดเด่น2ตัวล่าง3ชุดนี้ จะมาให้เห็นในงวดนี้ไหม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ